ประวัติลูกหนัง คลิปนี้ขอเสนอ benzemaถึงเรอัลมาดริด ผมได้ทุกอย่างมาหมดแล้ว เบนเซม่าตัดสินใจอำลาเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาอย่างน่าใจหาย เพราะเจ้าตัวแทบไม่มีข่าวย้ายทีม และไม่เคยบอกใครเรื่องนี้ทั้งนั้น แม้กระทั่งอันเชลติทั้งที่เป็นผู้จัดการทีม ยังไม่คาดคิดว่าเขาจะอำลาสโมสรจนถึงนัดสุดท้าย สโมสรให้ทุกอย่างกับเบนเซม่าและเบนเซม่าก็ทำทุกอย่างเพื่อตอบแทนสโมสรเรอัลมาดริดครับ ไม่ยอมผ่าตัดนิ้วที่หัก ใช้วิธีพันผ้าลงแข่งประคองความเจ็บปวด ลงเล่นเรื่อยๆเพราะทีมไม่มีกองหน้า นัดสุดท้ายในบ้านวันนั้น เขาได้รับการสดุดีจากเพื่อนร่วมทีม แฟนบอล standing ovation ล่าสุดคาริมเบนเซม่าออกมาพูดถึงความในใจอีกครั้ง ถึงเหตุผลที่ย้ายออกจากเรอัลมาดริดครับ ยุติอาชีพค้าแข้งที่สเปนกับราชันชุดขาวนานกว่า 14 ปี ผมบรรลุทุกอย่างหมดแล้ว การประสบความสำเร็จที่เรอัลมาดริด ผมอยากลองอะไรใหม่ๆ ผมอยากเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาลีกซาอุ เมื่อโครงการฟุตบอลในซาอุเริ่มต้นขึ้น มันดูใหญ่โตในทุกด้าน ผมต้องการเป็นส่วนหนึ่ง และช่วยให้ฟุตบอลก้าวไปข้างหน้าในประเทศนี้ ที่นี่มีความหลงใหลมากมาย และผมพอใจกับระดับของเกม ในฐานะคนมุสลิม เมื่อคุณอยู่ในนครเมกะ คุณจะรู้สึกสงบ มันเป็นสถานที่ที่พิเศษ ซาอุดิอาระเบียเป็นประเทศมุสลิม พวกเขาต้อนรับผมด้วยความเต็มใจ และผมรู้สึกรักทันที ผมมีความสุขและภูมิใจมากกับทุกอย่างที่ผมทำ และคว้าแชมป์ร่วมกับเรอัลมาดริด แต่ผมคิดว่าสำหรับผม มันเป็นช่วงเวลาที่ดีในการลองอะไรใหม่ๆในชีวิต หลังจากทุกอย่างที่ผมได้รับมาแล้วในมาดริด โดยเบนเซม่าค้าแข้งในถิ่นซานติอาโกเบอร์นาบิวนานถึง 14 ปี ลงเล่นไปทั้งสิ้น 647 นัด ยิงไป 354 ประตู มากสุดอันดับ 2 ของสโมสร 165 แอสซิสต์ มากสุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร และมีส่วนร่วมพาเรอัลมาดริดได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและแชมป์สโมสรโลกอย่างละ 5 สมัย แชมป์ยูฟ่าซุปเปอร์คัพและแชมป์ลาลิก้าอย่างละ 4 สมัย แชมป์โคปาเดลเรย์ 3 สมัย และแชมป์สเปนิชซุปเปอร์คัพ 4 สมัย และรางวัลบัลลงดอร์อย่างยิ่งใหญ่ ทั้งยังทำสถิติยิงประตูเร็วสุดในศึกเอลกลาซิโกเพียง 21 วินาทีเมื่อปี 2011 ลงเล่นมากสุดในประวัติศาสตร์สโมสร ในฐานะนักเตะต่างชาติที่ไม่ใช่คนสเปน สุดท้ายแล้วจนวันนี้เบนเซม่าก็ยังพูดถึงเรอัลมาดริดไว้แต่เรื่องดีๆครับ เพราะเขาคือตำนานเรอัลมาดริด ตำนานของสโมสรไปตลอดกาล